นิทานพื้นบ้านฟังสบายขอนำเสนอนิทานเรื่อง ตาเฒ่าได้เมียสาว ท่านใดเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีตาเฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่า ชื่อว่าตาเคน อายุหกสิบหกปีอาศัยอยู่ในกระท่อมคนเดียวไม่มีลูกเต้า ตาเคนเคยมีเมียอยู่หนึ่งคน แต่เมียได้ตายจากไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว จึงทำให้ตาเคนต้องอยู่เพียงลำพัง โดยตาเคนจะมีนายดม อายุสี่สิบปี ลูกน้องคู่ใจ ที่จะคอยส่งข้าวส่งน้ำ และดูแลยามที่ตาเคนไม่สบายตาเคนรักนายดมเปรียบเสมือนลูกชายคนหนึ่ง โดยตั้งใจไว้ว่า หากตนเป็นอะไร จะยกที่นาราวยี่สิบไร่ให้กับน้องชายคนนี้ อาชีพหลักของตาเคนคือตัดไม้ ทุกวันตาเคนจะพานายดมออกไปตัดไม้ขาย โดยกำไรที่ได้จะนำมาแบ่งครึ่ง จนอยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่ตาเคนกำลังจะออกไปตัดไม้ ด้วยจะต้องไปตักน้ำที่ลำธารขึ้นมาไว้ในตุ่มก่อน ตาเคนเดินลงไปที่ท่าน้ำ ปรากฏว่าเจอหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ ตาเคนเดินเข้าไป หญิงสาวคนนั้นนอนหมดสติ ตาเคนไม่รู้จะทำอย่างไร จึงวิ่งไปตามนายดมที่บ้าน เมื่อนายดมมาถึงตาเคนและนายดมก็ช่วยกันอุ้มหญิงสาวขึ้นไปไว้ในกระท่อม หนู แม่หนู แม่หนู เฮ้ย ไอ้ดม ทำยังไงดีวะ เป็นยังไงบ้างพ่อ นางตื่นหรือไม่ เราจะทำยังไงกันดี ถ้านางไม่ตื่น เราเอาไปหาผู้ใหญ่บ้านดีไหม ถ้าเกิดว่านางตาย เราต้องซวยนะพ่อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปลุกดูอีกหน่อยก่อน หนู แม่หนูเป็นยังไงบ้าง เอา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 ไอ้ดม ไอ้ดม นางรู้สึกตัวแล้ว โอ้ย นี่ฉัน นี่ฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะ ฉันเจ็บไปทั้งตัว เมื่อหญิงสาวรู้สึกตัว ตาเคนจึงได้ถามไถ่ จึงรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อนางแตน หนีจากพ่อเลี้ยงใจร้ายที่จะข่มขืนตนโดยการหนีของนาง กระโดดลงในลำห้วย จนน้ำได้พัดพาตัวของนางมาอยู่ที่ลำธารหน้ากระท่อม นางไม่มีที่ไป ด้วยหน้าตาของนางแตนนั้นสวยหยดย้อยถูกอกถูกใจตาเคนยิ่งนัก ตาเคนจึงได้ออกอุบายว่า หากหญิงสาวต้องการพักอาศัยอยู่ที่บ้านของตน จะต้องยอมเป็นเมียของตน นางแตนจึงจำยอมและพร้อมจะเป็นเมียของตาเคน เวลาผ่านไปหกเดือน ข่าวเรื่องที่ตาเคนได้เมียสาวก็เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างพากันอิจฉาตาเคน และพากันแวะเวียนมาชื่นชมความงามของเมียตาเคน ตาเคนหวงเมียคนนี้เป็นอย่างมาก ห่วงแม้กระทั่งนายดม ตาเคนสั่งห้ามไม่ให้นายดมมาที่บ้านของตนเด็ดขาด แต่ตาเคนหารู้ไม่ว่า นายดมและนางแตนแอบได้เสียกันแล้ว เวลาที่ตาเคนไม่อยู่บ้าน นายดมมักจะมาหาเมียของตนเสมอ นายดมและนางแตนต่างทำตัวปกติ ไม่เคยแสดงอาการให้ตาเคนสงสัย แต่ในทางกลับกัน นางแตนกลับเอาอกเอาใจตาเคนมากยิ่งขึ้น ทำตัวเสมือนว่ารักผัวเฒ่ามาก ด้วยความเชื่อใจ ตาเคนก็บำเรอด้วยแก้วแหวนเงินทองต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ลักลอบมาหานายดม นางแตนกล่าวกับนายดมว่า พี่จ๋าน้องไม่ไหวแล้วนะ อันใดเล่าเมียรักของพี่ ก็ตาเฒ่าเคนนั่นสิ ชอบด่าชอบบ่นน้อง บอกว่าน้องน่ะทำตัวไม่ดี น้องจะไปไหนก็ไม่ได้ น้องเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า อดทนอีกหน่อยเถอะนะ อีกไม่นานเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วเมียรักของพี่ งั้นวันนี้ฉันขอเงินหน่อยนะจ๊ะพี่ พอดีฉันจะไปตลาด ของใช้ก็หมด ต้องซื้อหลายอย่างเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ นะพี่ดม เวลาล่วงเลยไปเกือบสองปี อยู่มาวันหนึ่ง ตาบุญมาเพื่อนรักของตาเคนมาเยี่ยมหา ถึงกับตกใจเมื่อได้พบกับนางแตน เนื่องจากนางแตนคือเมียเก่าของตาบุญมา นางเป็นพวกต้มตุ๋น หลอกคนแก่ไปทั่ว คนไหนเงินหมดนางก็จะทิ้ง นางแตนเมื่อได้พบกับตาบุญมาก็ตกใจ เพราะก่อนที่จะมาอยู่กับตาเคน นางแตนได้ขโมยเงินของตาบุญมาพร้อมกับพระเครื่อง ได้หนีออกจากบ้านอนิจจาแม่สาวน้อย เมื่อตาบุญมาเห็นนางแตนก็โมโหขึ้นอย่างรุนแรง พร้อมกับโวยวาย ในขณะที่นายดมกับตาเคนยังนั่งอยู่ อีแตน แกเอาเงินข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เงินอะไรจ๊ะข้าไม่รู้เรื่อง แกอย่ามาปากดี แม่ ข้าว่าแกหนีไปไหน ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่นี่เอง ไม่ไม่ฉันไม่รู้เรื่อง อะไรกันอะไรกันบุญมา แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นั่นน่ะมันเมียข้า ฮะ อะไรนะ นี่แกมาหลอกเพื่อนข้าด้วยเหรอนางตัวดี ไม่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  ไม่ใช่ แกเข้าใจผิดแล้วนี่นะเมียข้า ไอ้เคน ไอ้เพื่อน แกรู้หรือไม่ นี่นะ มันคืออีแตน นางนี่นะแต่ก่อนมันคือเมียข้า มันไม่รักดี เลี้ยงไม่เชื่อง มันลักลอบมีชู้กับลูกชายของข้า ข้าจับมันได้ มันก็ขโมยเงินกับสร้อยพระข้าหนี มันชั่ว อีนี่นะมันชั่ว ฮะ อะไรนะ จริงเหรอจ๊ะเมียจ๋า อะไรของแกวะไอ้ดม อย่าบอกนะว่า ใช่จ้ะตะเคน ข้ากับนางแตนเป็นผัวเมียกันจ้ะ มึง ไอ้ดม กูจะฆ่ามึง นี่มึงลักลอบเอากับเมียกูด้วยเหรอ พ่อเคนจ๋า ฉันขอโทษ โอ๊ย พอแล้ว พอกันสักที ข้ารำคาญ ที่ฉันต้องมาทำแบบนี้ ก็เพราะพวกแกไม่ตายสักที กะว่าจะได้สมบัติสักหน่อย ยิ่งแก่ก็ยิ่งหนังเหนียว ก็พวกแกอยากได้เมียสาวไม่ใช่เหรอ ข้าไม่ได้เรียกร้องให้พวกแกมารักข้าสักหน่อย แต่พวกแกพวกแกพวกแกน่ะ อยากมีบารมีอยากได้เมียสาว เงินทองที่ให้มาก็คิดว่าเป็นค่าตัวข้าก็แล้วกัน แล้วนางแตนก็หนีไป ตาเคนกับนายดมต่างเศร้าโศกเสียใจ หวังจะได้เมียสาว สุดท้ายแล้ว นางแตนไม่ได้รักใครสักคน ใครที่ให้เงินให้ทอง ให้ความสุขสบาย นางก็จะอยู่กับคนนั้น